ใหม่ๆ เหมือนป้ายแดง โอ้แม่เจ้า แม่คุณกระหนุนหนัง แม่กระหมองอีหมองนม แม่ยอดยาหยี ใหม่มันจะน้อยเพียงนี้ได้ยังไง โอ้
Xhomecar เชื่อสิเชื่อสิเชื่อ X สิ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามผมใน Xhomecar นะครับ ก่อนอื่นเลยขึ้นต้นเลยนะฮะ S560e AMG ตัว top ที่สุดของเบนซ์นะฮะ กับ S Class ออกห้างป้ายแดง 7 ล้านนะครับ วันนี้ฮะ เดี๋ยวมาดูกันเหลือราคาเท่าไหร่ แต่ผมบอกเลยว่าคันนี้ใหม่สุดๆนะฮะ คันนี้ออกปี 2021 เดือน 2 วารันตีหมดปี 2024 ซ่อมฟรีกันยาวๆที่ศูนย์เบนซ์นะฮะ คันนี้ออกรถศูนย์นะฮะออกที่เบนซ์ TTC โอ้โห อะไรจะครบขนาดนี้ แล้วผมบอกเลยอีกนิดนึงนะฮะ นี่คือคันแรกของผมที่เข้ามาในชีวิต เพราะว่าหายากมาก ป้ายแดงเนี่ย จะซื้อกันทั้งหมดต้องบอกเลยว่ากี่คัน นะจะมีกี่คัน นะครับในประเทศ แล้วจะมาเป็นมือสองสภาพสวยๆแบบนี้ มันจะเหลือกี่คัน เอาเป็นว่านะเอาแป๊บหนึ่งคันนี้อยู่ในรายการเชื่อ X ได้เลยนะครับ รายการนี้มีแต่1รถสวย2ปีใหม่3ไม่น้อย ผมขายเพียง 4,188,000 ถูกจากป้ายแดงเกือบ3 ล้าน เข้าใจตรงกันดอกเบี้ยของผมนะฮะ ถูกที่สุด ในประเทศไทย 2.39 เข้าใจตรงกัน แล้วอย่างที่ผมบอกรถมือสองมีแค่เพียงคันเดียวเท่านั้น ถ้าคุณพลาดแล้ว ยาวเลยนะฮะ กับรถแบบนี้ด้วยนะครับ กับ S Class S560e AMG โอ้มันยาวเหลือเกิน top ที่สุด โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Xhomecar เชื่อสิเชื่อสิเชื่อ X สิ